ลืมถามเนสเออของเนสเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
อ๋ออัน
รู้สึกยังไงเออเออ
สำหรับเนสใช่ไหมคะ อ่ามี ก็ พอพอใจตัวเองตรงที่ว่าสามารถ อ่าเก็บได้ทุกเม็ดที่ครูสอนค่ะ
อืม
แต่มันจะมีเพี้ยนตามจุดเพราะเพราะว่า ยอมรับค่ะว่าบนเวทีตอนตอนนั้นอะเนสได้ยินเสียงตัวเองเบา
เหรอ
ค่ะก็คือตั้งแต่เสียงกรี๊ดมาใช่ไหมคะเสียงดนตรีมันบึ้มมาแล้วเนสต้อง improvise ตั้งแต่ตึงตึงตึงเฮ้ขึ้นมา
อ๋อ อืม อ่า
มันจะแกว่งตรงเฮ้ตั้งแต่เฮ้แรกเพราะว่ามันยังตั้งตัวไม่ทันนะคะ
อืม
มันก็เพี้ยนมาตั้งแต่ตรงนั้นมาแล้วก็
อืม
มี แต่แต่เนสถือว่าตอนทั้งหมดภายในอาทิตย์อะค่ะที่เนสแบบตีอารมณ์เพลงไม่ได้เลยค่ะ
อืม
แต่อยู่บนเวที ตอนนั้นก็คือที่ตีโจทย์ไปว่าเศร้าแล้วมันตรงก็คือแบ่งเลยนะคะว่าเนสต้องทำตรงนี้เศร้ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเนสจับไม่ถูกแต่พอไปร้องบนเวทีเมื่อวานเนี่ยค่ะ
อืม
เนส เนสแบบไม่ไม่ไม่รู้ว่าไงค่ะก็คือมัน
ไหล
มันไหลไปเลยค่ะ
in the mood
ใช่ค่ะแล้วแบบครูเขาก็บอกว่า มันโอเคมากกว่าที่แบบเจอในเนี้ยแล้วแบบครูครูก็ชอบแล้วแล้วเนทก็รู้สึกว่าเนททำได้
อืม
ก็คือพอร้องเสร็จรู้สึก รู้สึกโล่งมากเลยค่ะแบบ
โล่งมากจนต้องทำหน้าให้คนดูเห็น
รู้สึกสบายใจ แบบ ก็คือมันก็ก็คือพอพอเพราะว่าเพลงนี้มันมันยากใช่ไหมคะแล้วแล้วด้วยความที่ว่าเนทเป็นคนเตรียมลงเพลงยากพอ
เออ อืม อืม
commentator เขาบอกว่ามันดีอย่างนี้ก็ว่าโอ๊ยใจชื้นแล้วแล้วพอมาถึงสองคนไปแล้วใช่ไหมคะพอมาถึงพี่ไก่พี่ไก่ชมก็โอ๊ย
อืม อืม
ใจชื้นอีกแล้วอีกคนนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแล้วก็มีอันสุดท้ายค่ะเป็นโน้ตที่
อืม อืม
ไอ้คำว่าชุบใจของเนสค่ะ ในช่วงเวลาซ้อมเนี่ยกับครูครูปุ้มเนี่ยเนสจะหาเจอแต่เวลาซ้อม
อืม อืม
blocking ตอนเวทีวันเสาร์
อืม
หาไม่เคยเจอสักรอบเลยค่ะคำว่าชุบใจ
อืม
เมื่อกี้ก็มีเป๋ไปบ้างค่ะแต่ก็สามารถที่จะจบได้แต่ก็
อืม อืม
รวมๆคือพอใจเป็นการอำลาทันเดอร์โดมที่เนสประทับใจค่ะ
โอเค เยี่ยม เอ่อ <coughs> เห็นความแตกต่างระหว่างตอนที่ อาต้อยกับ อาต๋อยอาแดงสามคน <coughs> นั่งดูเนสร้องกับ ดู ไอซ์ร้องไหมตอนที่ไอซ์เนี่ย เออเขาแบบที่จะแต่ตอนที่เนสร้องเนี่ย
ใช่
ลุ้นจริงๆอย่างที่บอกว่าเพลงเมื่อกี้เนี่ยโน้ตมันยากคือเฮ้ยมันจะถูกหรือเปล่าวะมันจะร้องถูกเปล่าเพราะว่า harmony มัน ยากมาก
อ๋อค่ะ
นะต้องลุ้นเมื่อกี้พี่ฟังพี่ยังลุ้นตอนที่ดูอยู่ที่บ้านก็
ใช่เพราะ
อืม
เพราะมันไปแบบบึ้งตอนครั้งแรกที่ได้เพลงมา โอ้โหครูปุ้มขา
อืม
ทำไม ท่อนฮุกเขาร้อง เขาร้องคีย์นี้คะเนทฟัง
อืม
เขาฟังก็คือเนทฟังคอรัสใช่ไหมคะ
อืม อืม
เนทก็เลยมันปนกับเสียงของเมโลดี้จริงเนทก็เลย
ใช่
ครูปุ้มคะแล้วเนทจะร้องคีย์ไหนอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนนั้นงงมากเลยค่ะจริงๆค่ะ
อ๋อ
ถูกต้องที่ คุณอาต้อยจะต้องนั่งลุ้นเพราะว่า
เออ
เนทเพราะเนทก็ร้องแกว่งเยอะด้วย
อืมมัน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 สามารถแปลงได้ง่ายๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ลุ้นมาก เออเมื่อกี้จะพูดอะไรวะ เอออีกอันนึงคือของเนสเนี่ยถ้าจะฝากติดออกไปจากบ้านนี้ก็คือว่า
ค่ะ
เออ พยายาม ให้ ตัวเองไม่หลุด <coughs> หลุดบทง่ายมุดจบเพลงแล้วเป็นอีกคนหนึ่ง พอตอนสวยโอ้โหสวยมากเมื่อกี้สวยมากเลยนะน้องสวยมากพอเพลงจบ
เออขอบคุณค่ะ นี่
นี่นี่ทำเวอร์เวอร์ให้ดูนะแต่ว่ามันเหมือนกันอย่างนั้นอ่ะปุ๊บอ้าวแหวงอย่างเงี้ยคือ
อ๋อ อ๋อ <laughs>
ยกตัวอย่างให้จะได้จำง่ายๆไว้ไว้เตือนตัวเองเวลา
โอเคค่ะได้ค่ะ ค่ะ
เวลาอยู่บนเวทีหรือเวลา คือจริงๆแล้วมันก็น่ารักดีสำหรับคนที่เป็นธรรมชาติคือพี่เขาชอบความธรรมชาติแบบเนี้ยแล้วก็
ค่ะ
comment commentator พูดก็ อะไรอยู่อย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักดีน่ารักดีแต่ว่าบางที
เออลืมตัวไปเลยค่ะ
บางทีเราอยู่ในเราแต่งองค์ทรงเครื่อง
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
บางทีเราก็ แต่แบบปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บมันอาจจะ เร็วไปหน่อยเร็วไปหน่อยไปเป็นลิงเป็นข้างที่เคยบอกไปลงไปข้างล่างก่อน
ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะ
นะ โอเคไป
ขอบคุณค่ะ